มาฝึกอ่านประโยคกันบรึ้นบรึ้นสวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้ก็กลับมาพบกับคุณครูเด็กเช่นเคยนะคะวันนี้ก็เหมือนเดิมค่ะเรายังอยู่ในประโยคสระอีนั่นเองนะคะวันนี้นะคะคุณครูเด็กจะมีประโยคสระอีอะไรมาให้เด็กๆอ่านบ้างเราไปดูกันเลยค่ะ บอบอสระอีบออีบีอ อสระอี ออีอี ซอ ซอสระอีซออีซีอ่านรวมเป็นประโยคบออีบีออีอีซออีซี บีอีซี มอ มอสระอีมออีมีชอชอสระอีชออีชีวอ วอสระอีวออีวีอ่านรวมเป็นประโยคมออีมีชออีชีวออีวีมีชีวี ตอ ตอสระอีตออีตีดอดอสระอีดออีดีดอดอสระอีดออีดีอ่านรวมเป็นประโยคตออีตีดออีดีดออีดี ตีดีดี ทอ ทอสระอีทออีทีวอ วอสระอี วออีวีสอ สอสระอีสออีสี อ่านรวมเป็นประโยคทออีทีวออีวีสออีสี ทีวีสี มอ มอสระอีมออีมี ซอ ซอสระอีซออีซีดอดอสระอีดออีดีอ่านรวมเป็นประโยคมออีมีซออีซีดออีดีมีซีดี เอาละค่ะนี่นะคะก็เป็นประโยคสระอีทั้งหมดในวันนี้นะคะเด็กๆอ่านกันได้หรือเปล่าเอ่ยแต่คุณครูเดียเชื่อว่าเด็กๆของคุณครูเดียต้องอ่านได้แน่ๆเลยนะคะค่ะวันนี้นะคะคุณครูเดียก็ต้องไปก่อนแล้วนะคะเด็กๆอย่าลืมกลับไปทบทวนกันด้วยนะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ